กราบสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรอกนะครับ Abu Promax สาม นะครับ เป็นการสัมผัสครั้งแรกนะครับของค่าย Abu นะครับ ไม่เคยใช้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะครับว่าสเปคคร่าวๆเป็นยังไงครับ สำหรับสเปคของเจ้า Abu Pro Max นะครับ สเปคก็มีดังนี้นะครับ ลูกปืนเจ็ดบวกหนึ่งนะครับ รอก เจ็ดจุดหนึ่ง พลังเบรก แปด กิโลนะครับ จุสาย สิบสอง ปอนด์ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตรนะครับ น้ำหนักตัวรอกก็อยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ด กรัมนะครับ ราคาตัวนี้ที่ได้มานะครับ อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ในเรทราคารอกไม่เกิน สามพัน นะครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่น่าใช้ แต่ส่วนตัวผมยังไม่เคยลองนะ แล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้ลองตีมันนะครับ ปกติผมใช้ไดว่ากับชิมาโน่นะครับ รอกอาบูนี่ไม่เคยครับ เคยดูแต่รีวิวมานะครับ แต่ยังไม่เคยได้จับตัวจริงเลย วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้จับตัวจริงมาครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้นานาทุกท่านดูนะครับ แกะก่อน รูปลักษณ์นะครับ แพ็กเกจมา โอเคครับ สวยใช้ได้เลยครับ มาแกะกล่องกันเลย เปิดมาก็จะมี ตัวเนี้ย เปิดมาก็จะมีตัวนี้นะครับ เขาเรียกอะไรอะ น่าจะใบรับประกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่จะเป็น แต่ถ้าพังก็จะเป็นนะครับ เอาวางไว้ แล้วก็มีฟองน้ำนะครับ ตัวรอกก็จะมาบรรจุใส่มาอย่างนี้เลยครับ นี่นะครับ ตัวรอกนะครับ อืม แหม มันช่างสวยงามจริงๆครับนะนะ น้ำหนักผมว่ากำลังดีนะครับ ไม่หนักเกินไป แล้วก็ ดีไซน์ดูแบบโฉบเฉี่ยวมากนะครับ ขนาดพอดีมือนะครับ น็อปจับโอเคนะครับ นี่นะครับ ตัวสปูลมา โอเคเลยนะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยววางไว้ก่อน ไปดูอันต่อไปกัน อันต่อไปก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นคู่มือนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคู่มือนะครับ เก็บไว้ อันนี้ไม่รู้นะครับ คืออะไร ผมอ่านไม่ออกครับภาษาอังกฤษเนี่ย เก็บไว้ก่อน สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น Pro Max สาม นะครับ นี่นะครับ ตัวรอก ข้างหน้าครับ แขนจับครับ ก็ตัวข้างหลังนะครับ สวยใช้ได้เลยใช่ไหมครับ ความลื่นนะครับ ใช้ได้เลยครับ เป็นไงครับ นี่เดิมๆนะครับ ยังไม่ได้แต่งเลย ดูเลี้ยวดู ดูอีกรอบนะครับ เดิมๆนะครับ ตอนแรกนะครับ เปิดฝาไม่มันเปิดยังไงวะ หาที่เปิดไม่เจอนะครับ ยังว่าครับผมไม่เคยได้ใช้รอกอาบูมาก่อนนะครับ อันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้ใช้รอกอาบู นี่นะครับ ที่เปิดมาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆนะนะ ที่เปิดมันอยู่ตรงนี้ ดันตัวนี้นะครับ ตัวแกนเนี้ย แล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้ถอดออกมาปุ๊บ มันก็จะออกมาเลยครับ ทีละอย่างเดี๋ยวตก น้ำหนักสปูลผมถือว่าค่อนข้างเบานะครับ ไม่หนักมากนะ เป็นตัวบางรุ่นผมว่าสปูลหนักใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวลูกปืนที่ให้มานะครับ ถือว่าเดิมๆโรงงานใช้ได้เลยนะครับ ตัวฝาครับ ตัวฝาปรับหน่วงนะครับ เป็นลูกปืนห้าเม็ดนะครับ ลูกปืนห้าเม็ดนะครับ คุมฟู่เหรอ ผมว่าดีเลยนะ ตอนแรกอะผมได้มาผมปรับแม็กซ์สุดเลย แล้วผมก็หมุนอะฝืดเลยนะครับ หมุนแบบไม่ได้กด free spool นะ ผมว่าหนืดเลยนะครับ ผมลองแล้ว ผมว่าคุมฟู่น่าจะคุมฟู่ได้ดีนะครับ มาครับ มาที่ตัว body กัน ตัว body อันนี้ผมไม่ได้ศึกษามาว่า body เป็นกาไฟหรือว่าอะไรนะครับ นะนะคนไหนรู้ก็คอมเมนต์ทีนะครับ นี่ครับ ตัวแขนถือว่าดีไซน์มาได้สวยเลยนะครับ อาจจะไม่แต่งนะ ตัวนี้อาจจะเดิมๆ อาจจะแค่เปลี่ยน spool อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นกิ๊กเสียงนะครับ ปรับเบรกมีเสียงนะครับ รวมๆแล้วผมว่าผมโอเคเลยนะครับสำหรับรอกตรงนี้ วิธีใส่นะครับ ก็ใส่ท่าเดิมตอนเราแกะมาครับ แล้วก็กดปุ๊บติดละ อันนี้ผมไม่ได้ปรับหน่วงเลยครับ หน่วงอยู่ที่ต่ำสุดเลยนะครับ ลองหมุน คอ spool ก็ ปรับแล้วนะครับ เดี๋ยวลองผมจะลองปรับนะครับ max สุดนะครับให้เพื่อนๆดูว่า มันหนืดอย่างที่ผมบอกจริงเปล่า อันนี้หมุนอย่างเดียวนะครับ หมุนอย่างเดียวนะ ดูครับ ดูครับ หนืดมากเลยครับ ดูดิ หนืดเลยนะครับ ฟังเสียงเนี่ย เห็นไหมครับ แม็กสุดนี่คือหนืดมากเลยครับแค่หมุนก็หนืดแล้ว อันนี้ผมยังไม่ได้นับนะว่า หน่วงกี่ระดับผมจะลองนับให้เพื่อนๆดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด นะครับ ถือว่าละเอียดเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด เบอร์นะครับ ในการปรับหน่วง แต่อันนี้ยังไม่ยังไม่ได้ลอง test นะครับ เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูในคลิปนี้แหละครับ ว่าระยะตีเหยื่อเอาง่ายๆเลย เขาว่าตีเหยื่อเบาได้ แต่ผมเหยื่อเบาผมไม่ไม่มีนะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นพวกตีกระสูบตีปลั๊กแบบเหยื่อเบาๆมากนะครับ ส่วนมากผมจะเล่นเป็น กบยางนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด กรัมเนี่ยครับ ผมว่ายังไงก็ตีออกอยู่แล้วครับ แล้วก็ พี อี นะครับ G-Max นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ของ G-Max หนึ่งจุดห้า นะครับ จะลองม้วนสายกอสายใส่นะครับ นี่ครับ ชอบมากเลย ถ้าคน งบน้อยนะครับ ในเรทราคา ไม่เกิน สามพัน นะครับ เฉพาะรอกเนี่ย ผมว่าตัวนี้แบบน่าสนใจมากเลยนะครับ นะครับ ค่อนข้างลื่นนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามากอสายกัน แล้วกอสายนะครับ พยายามดึงสายให้ตึงนะครับ กอให้ตึง ผมแนะนำเลยต้องกอให้ตึงหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี้ย เวลาปลากินหรือติดอะไรนะครับ ผมเคยกอแล้วแบบ เขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกยังไงวะ มันไม่แน่นนะ มัน มันแบบ หลวมๆอะครับ เวลาปลากินหรือว่าติดอะไรนะครับ กระชากทีเนี้ย ไอตัว ตัวที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย มันจะกินเข้าไปข้างในครับ มันจะฝังลึกเข้าไป ฝังลึกปุ๊บ เวลาเฟี้ยงอย่างเงี้ย มันจะติดขัดนะครับ ผมต้องดึงแน่นเลย ปกตินี่ผมใช้ ทำอย่างเงี้ย แล้วก็จับให้คนหนึ่งจับแล้วผมก็ดึงเลย ไม่ค่อยถนัดนะครับ มีกล้องอยู่ ปกติมีกล้อง ทำไปเรื่อยอะ พอมีกล้องนี่ไม่ค่อยถนัดเลย ไม่รู้ว่าเขินหรือว่าอะไร อ๋อ อันนี้เป็นสาย multicolor ด้วยครับ ทีนี้เราจะนับระยะได้ง่าย ตัวนี้เป็น พี หนึ่งจุดห้า นะครับ เดี๋ยวเรานับระยะได้ง่ายเลย สี่ละสิบเมตร รอก่อน น่าจะใส่ได้ ได้พอดีนะ จะไม่เหลือ ร้อยเมตรอะสปูลค่อนข้างลึกเหมือนกัน ดูดิ สายใหม่นะ เนี่ย มันชอบเปิด อาจจะรีบๆไม่ได้กอเต็มมาก เพราะว่าไม่มีคนช่วย โอเค หมดแล้วนะครับ ดูดิครับ เห็นไหม เปิดเลย เก็บก่อน เออ ลืมบอกไปตัวสีไม่ใช่สีด้านนะครับ เป็นสีเงา นี่นะครับ ไม่เต็มนะครับ ยังเหลืออยู่หน่อยนึง โอเคครับ โอเคครับ ก็ อาจจะรีวิวไม่ค่อยได้ลึกมากนะครับ ผม ผมไม่ค่อยมีความรู้อะไร แต่ก็ แค่อยากรีวิวเฉย ก็อีกเรื่องนึงครับ ก็จะฝากบอกคนที่ติดตามผมนะครับ คือบางคนอาจจะงงนะครับว่าช่องผมเป็นช่องอะไรกันแน่ ทำเกี่ยวกับงานสักหรือว่าตกปลานะครับ ก็ขอบอกตรงนี้นะครับว่าช่องนี้จะเปลี่ยนเป็นช่องตกปลาแล้วนะครับ เพราะว่าสักด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยตัดด้วยผมแบบ มัน มันสมองมัน มันไม่ มันไม่ทันจริงๆอะ บางทีสักอะไรเงี้ย เราต้องมานั่งห่วงที่จะต้องถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนก็ อยากจะได้ความรู้หรืออะไรก็ ทักมาถามได้ครับ แต่คลิปผมอาจจะไม่ลงแล้วนะครับ ช่องนี้อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นช่องตกปลาแบบเต็ม เต็มสูบเลยครับ เป็นเต็มร้อยเลย อาจจะเป็นช่องตกปลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนเนี้ย ก็หลังจากนี้ไปก็อาจจะไม่มีคลิปสักลงแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนาๆนะครับ ฝากกดติดตามช่องตัวลายสายตกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเทส เจ้า Abu Promax สาม นะครับ เทระยะให้นานาดูนะครับ ไป ไปกันเลยครับ
น้ำหนักเหยื่อที่ใช้ก็ประมาณ เจ็ดกรัมนะครับเจ็ดกรัม ตัวนี้ยังไม่ได้ปรับหน่วงนะครับเดี๋ยวจะปรับไปเมื่อกี้ลองตีไปสักนิดนึงละ ปรับประมาณเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวลองเบอร์เจ็ดก่อนนะครับ ตีค่อนข้างดีเมื่อกี้ลองละ นี่นะครับ เบอร์เจ็ดยังฟูนิดหน่อย เบอร์เจ็ดยังฟูหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ นี่จะลองเป็นเบอร์แปดนะครับ แปด ไม่ได้ครับ นี่ครับ นี่สายสีน้ำเงิน สิบเมตร ยี่สิบ ประมาณสามสิบเมตรนะครับ จริงๆประมาณเบอร์แปดสามสิบเมตร เอาใหม่เอาใหม่ตั้งท่าเมื่อกี้มันทวนลมไปหน่อย ตอนนี้ก็เมื่อกี้ปรับอยู่ประมาณเบอร์แปดนะครับนี่ผมจะปรับไปเบอร์เก้า เมื่อกี้ยังมีอาการฟูนิดหน่อย โอเคครับอันนี้ไม่ฟูเลย น้ำเงินนะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบเมตรเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเบอร์เก้านี่จะไม่ฟูเลยนะครับ ไม่ต้องเลียสายเลยยกมือเลยเดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ ยกมือให้เลยครับ เท่าเดิมครับสามสิบเมตร ตีเบาๆนะครับไม่ได้หวดแรงเลย ลองไม้นะครับ ปล่อยจะปล่อยมือเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ปล่อยมือเลยนะ อันนี้ได้ประมาณสามสิบห้าเมตร กินสีชมพูหน่อยผมกดหยุด สีม่วงสีเขียว สามสิบประมาณสามสิบห้าเมตร อ่ะลองไม้นะครับ นะครับจะปล่อยมือเลยนะ นี่นะครับ กินสีชมพูเลยนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเมตรนะครับระยะ เหยื่อประมาณ เจ็ดกรัมนะครับตีได้ประมาณ สามถึงสี่สิบเมตรผมว่าโอเคเลยครับ อันนี้เป็นเหยื่อที่ผม ทำขึ้นมาเองนะครับเหยื่อมีวางขายนะครับ แอร์ Facebook ผมมาได้ครับตัวละห้าสิบบาทนะครับ ยังฟูนิดหน่อยนะครับยังไม่ได้ ยังไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เหมือนเดิมครับสามสิบเมตร สีน้ำเงินเหมือนเดิมยังไม่กินสีชมพูไหร่ ระยะที่ คาดเดาโดยประมาณนะครับประมาณ สามถึงสี่สิบเมตรนะครับ นี่ครับ โดยประมาณนะครับสามถึงสี่สิบเมตร โอเคนะครับบทสรุปง่ายๆเลย ประมาณ เออ โอเคนะครับบทสรุปง่ายๆเลยนะครับ เหยื่อเจ็ดกรัมนะครับสำหรับเจ้า Abu Promax สามนะครับ ปรับหน่วงประมาณเบอร์เจ็ดถึงแปดนะครับผมว่าตีโอเคเลยครับ โอเคนะครับ ก็ จบการรีวิวแล้ว